เฮ้ย คุณ ขโมยขโมย โอ้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเมื่อกี้ยังเห็นหลังแวบๆอยู่เลย
หาอะไรครับ
เออ พอดีมีคนขโมยกระเป๋าอะครับแล้วผมเห็นวิ่งมาทางนี้อะครับ
พี่ก็ไม่เห็นใครนะ ไม่เห็นมีใครผ่านมาแถวนี้เลย
เหรอครับ แต่ว่า
นี่ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นน่ะ พี่ว่านะ คนที่น่าสงสัยเนี่ย น่าจะเป็นน้องมากกว่านะ
พี่ครับผมไม่ใช่ขโมยนะพี่
พี่ว่านะ น้องรีบออกไปกันดีกว่าไม่งั้นเนี่ย พี่จะโทรแจ้งตำรวจนะ
โอ้พี่ครับ ผมไปแล้วครับ
เอ็ดออกมาได้แล้ว ของที่ฉันสั่งอะได้มาเปล่า
เรียบร้อย นี่แกคิดดีแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอานะนี่แกอย่าพูดมากเลย เอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย แกมาเจอฉันที่บ้านจะได้รู้ความจริงสักที
เออ
นี่ก็จะพักกลางวันของมินแล้ว ฉันจะซื้อของไปให้เขา ตรงนี้แล้ววะ
โอ๊ยไหนเนี่ย โอ้ยโล่งอยู่นี่นี่เองฉันก็หาตั้งนาน
เกือบไปแล้วฮัลโหล ภาพและเสียงเป็นไงบ้างวะ
ภาพและเสียงชัดมาก
โอเค thank you เว้ย เอ้าที่รัก
อ๋อที่รักมาทำอะไรที่ออฟฟิศอะคะ
อ๋อ พอดีเขาไปแถวบางรักมาน่ะแล้วเขาก็ไปซื้อขนมเจ้าดังมาให้อ่ะที่รักกินก่อนดิ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับ
เออ ที่รัก
หืม
วันเนี้ย ฉันเจอเรื่องแย่ๆมาด้วย คือ ฉันโดนขโมยกระเป๋าตังค์อะ
จริงเหรอโอ้โหที่รักไม่เป็นไรนะคะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวที่รักกินขนมก่อนเนาะ จะได้อารมณ์ดี
ค่ะ
มาแต่เขาถือให้
โอ้
ลองเปิดดูสิหอมมากเลยนะ
น่ากินมาก กลิ่นหอมมาถึงนี่เลย
ที่รักคะ ที่รักบอกว่ากระเป๋าตังค์หายเหรอ ก็นี่ไงอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อสงสัยช่วงนี้ฉันคงทำงานจนเบลอๆนะคะ
งั้นเก็บไว้นี่เนาะ
ได้ค่ะ น่ากินมาก
มิ้น
เออ <laughs> คุณแชมป์คะ นี่คุณซันสามีฉันเองค่ะ คุณคะนี่คุณแชมป์เพื่อนร่วมงานค่ะ
ยินดีที่รู้จักนะครับ
ยินดีเช่นกันครับ ไม่เคยเห็นมินเขาพูดถึงคุณเลยนะครับไม่คิดว่าเขาจะมีเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชายที่ทำงานด้วย
เออ <laughs> เออคุณซันคะเดี๋ยวคุณกลับบ้านไปก่อนนะคะพอดีว่าฉันต้องประชุมงานก่อนนะคะ นะคะ
ได้สิครับ นี่กระเป๋านะ
ค่ะ
เข้าไปก่อนนะที่รัก
ได้ค่ะ เออคุณแชมป์ เดี๋ยววันนี้เนี่ยถ้าคุณมีอะไรอยากจะเสนอก็เสนอในที่ประชุมได้เลยนะ
ได้ครับ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็แยกย้ายไปทำงานได้แล้ว
เห็นไหมล่ะ แฟนแกไม่เห็นจะได้คบชู้อย่างที่แกคิดเลย เลิกคิดมากได้แล้ว
แต่เดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ช่วงเนี้ยฉันรู้สึกเหนื่อยๆนะ คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม มาสิ
ได้สิครับ เพื่อคุณเนี่ย ผมทำได้ทุกอย่างเลยนะ
นี่ แกเห็นไหม ฉันโดนสวมเขาจริงๆอ่ะฉันบอกแล้วไงว่ามิ้นท์น่ะนอกใจฉันเนี่ยเห็นบ้านเนี่ยหลักฐานเลยอ่ะ
คุณเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะที่รัก ติดกล้องแอบดูฉัน ทีนี้เนี่ย คุณได้หลักฐานสมใจแล้วหรือยัง เรื่องกระเป๋าตังค์ กับเรื่องที่คุณติดกล้องวงจรปิด คุณคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ฉันรู้หมดนั่นแหละ แต่สิ่งที่ฉันเสียใจ คือคนที่ฉันรักที่สุด ไม่เคยไว้ใจฉันเลย
ฉันเคยคิดว่าเราคงไปได้ไกล กว่านี้
คุณแชมป์คะ
ทุกนาทีทั้งชีวิตที่มีให้เธอหมด
คุณเล่นละครเก่งมากเลยค่ะ ฉันขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ
แล้ว
ครับ
แต่เธอดันตัดสินใจหายไปไม่มีวี่แว
คุณซันคะ หนูขอโทษนะครับคือหนูเป็นกระเทยอะครับ
ว เหลือเพียงตัวฉันคนนี้พร้อมกับน้ำตา
ชอบคุณมิ้นไม่ได้หรอกเดี๋ยวฟ้าผ่าครับ
ไม่มีแล้วคนที่เคยเคียงข้างฉันเมื่อเหงาใจ
เป็นไงล่ะฉันบอกแกแล้ว
วันพรุ่งนี้จะเป็น
ทีนี้มิ้นโกรธแกหนักมากเลยนะเนี่ย
อย่างไรเมื่อไม่มีเธอ
โหย
หยาดฝนที่โปรยลงมามันทำให้ชาไปทั้งใจ
โหยจะทำยังไงดีวะเนี่ย แบบนี้ มิ้นเขาก็ไม่เหลือความเชื่อใจฉันแล้วดิ
หลับตาครั้งใดก็มีแต่เพียง
ฉันทำอะไรลงไปวะเนี่ย
เราจะนั่งทำอะไรอยู่เราไปง้อเขาสิ
ภาพเธออยู่ในนั้น
โอ้ย
ไม่เหลือเรี่ยวแรงจะทำอะไรต่อไปอย่างที่ฝัน
จริงด้วยวะ
อยากให้คืนนี้มันผ่านพ้น ที่ต้องจมอยู่กับหยาดฝนและหยดน้ำตา